สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้รีวิวที่จริงใจจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยว hakodate ภาคสองบอกได้เลยว่าที่เที่ยวที่กินครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นริมทะเล หรือจะเป็นการเที่ยวโกดังอิฐแดงสุดชิค นอกจากนี้ขนมที่เขาว่าเด็ดก็ไม่พลาดนะเออ ย่านเมืองเก่าเราก็ไปเก็บมาแบบจุกๆ ไฮไลท์เด็ดสุดวิวเมืองตอนกลางคืน แถมยังมีไอติมครีเมียสุด love กับวิวจึ้งๆ ปิดท้ายกันด้วยราเมงร้อนๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
มันเป็นย่านแบบ เขาเรียกว่าย่านเมืองเก่า คล้ายๆกับอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน โอ้ นี่เราอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมนะ นี่ Rusian Orthodox Church ตรงโน้นก็มีโบสถ์ที่เราเพิ่งเดินมา โอ้วิว hachiman zaka slope นี่เนิน hachiman zaka slope ที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน เพราะว่ามันลาดไปถึงทะเลเนาะ แต่ว่าถ่ายไปก็ต้องระวังรถด้วยนะ เพราะว่ารถมันก็วิ่งไปวิ่งมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ทะเลตรงนั้น แล้วก็ไปกินกินขนม
เจ้าไปยืนดูหน่อย ยืนตรงเส้นตรงกลาง
เส้นตรงกลางนู้นเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ ปิดก่อน
รีบไปเลย
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น เรา
ไม่ต้องไปกินขนมอะไรไม่ใช่เหรอ
ก็กินตอนสามครึ่งไง
ไม่เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านมันมันคนเต็มมันไม่ใช่แบบว่ามีพอดีเป๊ะหรือเปล่า
ก็นี่ไงเรากำลังเดินไปอยู่ ว้าว สวยจังเลยตรงเนี้ยฮะมีคนพายเรือด้วยเหรอ นี่ หวัดดี เขาไม่พูดกับข้า อุ้ยนก นกหรือเป็ดวะนะ อุ้ย
ไปหาปลาไป
ก็คงงั้นอ่ะ มันอาจจะอยากกินปลาดิบก็ได้ เอา
ตายแล้ว
<laughs> มาแล้วโกดังอิฐแดง อู้ เจ้าจะปีนแบบนั้นไหมล่ะ โอ้เจ้าเห็นบนฟ้าไหม
เออ
วูอุ้ยมีต้นคริสต์มาสยักษ์ด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว โอ้โกดังเป็นแถบเลย น่ารักมากเลยตรงเนี้ย เจ้าต้องชอบแน่ล่ะ นี่ไงเจอแล้วนี่แหละ snaffle ไปกินกันเลย Cash only
เอาเวนมีไหมเนี่ย
คือสามมี
อ่าอ่าสามก็ได้
งั้นก็ชีสหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่งทีรามิสุหนึ่งไหม
เออ
ได้มาเป็นแบบนี้นะทุกคนมาสั่งตรงที่อยู่ แต่จริงๆร้านเขาก็มีที่นั่งนะ
ใช่ร้านเดียวกัน
ไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้ก็คือ snaffle ป่ะ เดี๋ยวไม่ใช่สั่งผิดเนี่ยใช่ snaffle อืม
กาแฟมาไกลเลย ร้อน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 
<laughs>
แค่นี้ใช่ไหม
เออ ใช่
นะไม่รู้
ถ้าไม่กินกาแฟอ่ะ
ก็เอาไปกิน กินนิดหน่อยอะชิม
อันนี้รสอะไรเอ่ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไม่รู้ชิมเดี๋ยวก็รู้ นุ่มเลย
เป็นไงนุ่มไหม
อืม
รสอะไรสรุปรู้ยัง
ชีส
<laughs> ไม่ไอ้ข้างล่างนั้นน่ะไม่นึกออกไหม
ไม่รู้ข้างล่างยังไม่รู้ นุ่ม
อันนี้ทีรามิสุปะนี่ช็อกโกแลตแน่เลย อันนี้น่าจะอ้าวก็อันนั้นมันน่าจะล้วนปะไม่รู้เดะอันนี้น่าจะชีส
เหรอ
อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ทีรามิสุ
เข้มเลย
<laughs>
นี่แต่หนักไปปะ
ลองกดดูดิ
จะบ้าเหรอ
มีทีรามิสุ
ไม่รู้
น่ะชีสอร่อย
แต่ถ้าว่าเนื้อชีสกับทีรามิสุอาจจะเหมือนกันนะไม่ไม่หมายถึงว่าตัวตัวข้างนอกที่หุ้มอ่ะ
อืม
แต่ไอตัวข้างในฐานน่ะก็อาจจะ
ก็ไม่เหมือนกัน เพราะมันสีมันเป็นน้ำตาลน้ำตาลแต่ข้าว่าชีสล้วนอร่อยกว่าไหม
นะ
ทีรามิสุมันแบบมันไม่มีรสของทีรามิสุวะปะกินแล้วไม่รู้สึกอะ
ไม่ค่อยมี
มาดูชีสดีกว่าโฟกัสไหมอืมมาอืม
อ๋อเป็นร้านเดียวกันทั้งหมดนะ
อืม ชีสอร่อย นุ่มๆชีสอร่อยดีชิมช็อกโกแลต
แต่แบบชีสฮอกไกโดอะไรเนี่ย
อืม ก็ประมาณนั้นอะยำชูอืมช็อกโกแลตก็อร่อย แต่ก็ชอบชีสมากกว่า เป็นไง
อืมก็
อันไหนอร่อยกว่ากัน
ชีส
เนาะอืมช็อกโกแลตก็อร่อยดีนะ ไม่หวานแต่ก็ไม่
เข้มอยู่ ก็เข้มอยู่เข้มก็โอเคอยู่
ช็อกโกแลตอะนะ ก็ไม่หวานแบบไม่หวาน แต่แบบชีสมันนุ่มกว่าเนอะเหมือนแบบละลายละลายเลยอะ
ใช่ ใช่
แต่แบบช็อกโกแลตยังแบบ มันยังมีความ texture ของของแป้งอยู่แหละ ซึ่งมันก็ต้องเป็นงั้นแหละ อืม อันนี้จะแบบนัวนัวละลายละลายอันนี้จะมีความแบบ texture เค้กอยู่ประมาณนึงอร่อย นี่อ่ะอ้วนตอนคืนเขาคงเปิดไฟอย่างเงี้ย นี่ไง เดี๋ยวเรากำลังจะไปอันนี้แหละ ไปดูเป็นไฟอย่างเงี้ย เอ๊ะแต่เมื่อกี้เราไม่ผ่านอันนี้ว่ะอ้วน ตอนแรกอะกะว่าจะมาเดินเห็นอันนี้ด้วย แต่เมื่อกี้ที่เราเดินที่เนินอะไม่เห็น
ก็ต้องดูเนี่ยร้าน
แต่เนี่ยเราเจอไอ้ข้างล่างนั้นอะ
อันไหน
นี่ไงไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย
เจอมันก็คืออยู่ละแวกนั้นไหม
ใช่ เรากินเสร็จเร็วกว่าที่เราคาดไว้เนาะ เราก็เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นโรปเวย์เร็วขึ้น ตอนนี้ที่อิฐแดงก็เริ่มแบบประดับประดาไฟแล้วนะทุกคน เริ่มมืดแล้ว ก็น่ารักไปอีกแบบ อ่ะ รักไหม อ่ะ ให้ดู มีซันตาคลอสปีนเสาเพียบ น่ารักน่ารัก เมื่อกี้ก็ไปกินไอตัวชีสเค้กเจ้าดังของที่นี่เนาะ ก็คือ Snaffles ก็กินสองคนแต่กินสามรสไปเลยจ้ะ
อะ
กินชีส กินช็อกโกแลต แล้วก็ทีรามิสุเนาะ ทีรามิสุไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยรู้สึกถึงทีรามิสุเท่าไหร่ แต่ชีสคือแบบเออนุ่มดีนะ ช็อกโกแลตก็ก็ไม่หวาน ก็อร่อยดี แต่ถ้าให้เลือกชอบชีสที่สุด
ร้านค้าปลอดภาษี
เริ่มเริ่มเย็น แดดเริ่มหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรากินเสร็จเร็ว เพราะฉะนั้นเรารถบัสมันรอนาน ก็เลยเดี๋ยวจะเดินย้อนกลับขึ้นไปที่ ropeway ซึ่งมันก็อยู่บนนู้นทุกคนบนนู้นน่ะ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสักสิบสี่สิบห้านาทีประมาณนี้นะ แต่มันเป็นขาขึ้นอ่ะ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวลองดูครับ เดินขึ้น slope นะทุกคน เป็นแบบ slope คู่ขนานกับไอฮาจิมัง slope นั่นแหละ เออ เออ เหนื่อยเล็กน้อย พระอาทิตย์จะตกแล้วนะ เริ่มเย็น ก็เลยใส่เสื้อคลุมอีกที เราเดินกลับมาทางเดิมอีกครั้ง จากตอนที่จะขึ้นไป slope เนาะ เหนื่อย เห็นเขาบอกว่าจะขึ้นไปดูตรง ropeway อะตอนกลางคืนสวย เพราะว่าจะเห็นแบบในเมืองเปิดไฟ เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปก่อนก็จะเห็นทั้งสองแบบนะ ทั้งแบบยังไม่มืดมากกับที่มีไฟ เหนื่อย เดี๋ยวเราคุยกัน วิวเมืองตอนเปิดไฟ พอดีเราเดินมาที่จุดเดิมแล้วเรายังไม่มาตรงแลนด์มาร์กอันนี้นะ ก็เลยแวะสักนิดก่อนที่จะไปขึ้นตัว ropeway ข้างบน เหมือนบ้านผีสิงมาอ้วน <laughs> กลางคืนเขาเปิดไฟ บ้านทรายทอง เห็นนักเรียนวิ่งแบบเยอะเลยนะ ไม่รู้เขาวิ่งอะไรกัน วิ่งแข่งเหรอ ไป โอ้รถระวังรถนะ นู่น ตรงนู้นเป็นวิว เห็นไหมทุกคน ไกลๆนะ เลยแทบไม่มีคนเลยค่ะ เขาไปกันหมดแล้ว Old Public Hall of Hakodate เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศาลาว่าการเหรอ มาเยือนแล้วเรียบร้อย ศาลาว่าการเก่าตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดิน back กลับไปเพื่อขึ้นกระเช้า ropeway กันครัชประมาณเกือบสิบนาทีได้ แต่ระหว่างเดินนี่ก็แบบคือวิวเมืองก็สวยนะ เริ่มเปิดไฟเปิดอะไรกันแล้ว <sighs> น้ำมูกไหล โอเค โดนเล่นนะครับ ไปแล้วครับ เนินฮาจิมังเปิดไฟแล้ว อยู่ข้างหน้าแล้วทุกคน เดินขึ้น slope มา นี่เห็นเส้น cable car ไหมโอ้ยนอนเอียง นี่เป็น slope นะ อู้อีกาเต็มสายไฟเลยอะ ดูดิ เยอะมาก <laughs> เรียงตัวกันแน่นมาก โน่นคือที่ขึ้นโรปเวย์ ก็คงมีคนขึ้นเยอะแหละ เพราะว่าเขาจะไปดูวิวตอนคืนกัน โอ้กากากานอกจากตรงนี้ที่เยอะแล้วตรงนู้นก็โคตรเยอะเลยทุกคนเห็นเป็นเม็ดดำๆนั่นไหมอืมโอ้โห เยอะอะไรเบอร์นี้เนี่ย โรเว มาแล้วอ่ะฮะตืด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 โอ้ใกล้จังเลยอะเนี่ยมาสเตอร์การ์ดได้
วีซ่าได้
มาสเตอร์การ์ดก็ได้ ไป ซื้อนี่น้อง ตั๋วมาแล้ว ซื้อจากเครื่องอัตโนมัติ เขาให้อีกคนนึงรอ แล้วก็ให้อีกคนนึงไปซื้อ เขาก็มีระบบจัดการที่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะว่าคนน่าจะเริ่มเยอะ อาจจะไปดูไฟกันเนาะ มาแล้ว โอ้ โอ้ คนเพียบ ขึ้นไปอย่างช้าคือสามทุ่ม ก็คือสองทุ่มห้าสิบลงสามทุ่ม
はい、いらっしゃいませ。お願いします。一番端までお願いします。
โอ้ยืนเรียงหน้ากระดาษ <laughs> งั้นเราต้องอยู่ตรงนี้ปะจะได้เห็น ก็เดี๋ยวรอคนลงก่อนเนาะ
お願いします。どうぞ。
ได้ตรงริมพอดี โชคดี จะได้เห็นวิวชัดๆ ไม่รับบัตรเครดิตยกเว้น ไอ ซี เครดิตนะ ก็เลยจ่ายเป็นเงินสดไป ไอติม Thank you เย้ไอติมมาแล้ว พรีเมียร์ จริงๆอยากนั่งแบบเห็นวิวนะทุกคน แต่ว่าเหลือแค่ที่เดียว ที่ริม โต๊ะริม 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 ขอนั่งข้างๆด้วยได้ไหม
นั่นเนี่ย
จะได้ดูวิวไง
อ๋อนั้นนั้นเจ้านั่งเลย
อ๋อ เจ้าไม่นั่งเหรอ
ไม่นั่ง ทำไมนั่ง
อ่ะให้ชิมก่อน
กินเลยกินเลยกินเลยเดี๋ยวมันนากินเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เจ้าดีเจ้าเดิม ครีเมีย มีชีสเหรอ ไม่รู้อ่ะ คิดว่าไม่นะ มันเป็นนมอ่ะ นมนมอ่ะ
อืม
อร่อย โอ้ โห ตอนนี้เรามานั่งรถบัสกำลังจะกลับไปที่ Hakodate station แต่ว่าจริงๆอ่ะเราขึ้นรถคันนี้มา มันคือฮอกไกโดบัส เข้าใจว่าบัตรเราไม่น่าใช้ได้นะ แต่ว่า เอ่อ คุณลุง คุณลุงยาม ไม่รู้เรียกยามหรือเรียกอะไรอะ เขาโบกให้ขึ้นมานะ เอาโชว์บัตรแล้วก็ให้ เขาก็ให้เราขึ้นมาอยู่ดี ก็เลย เออ งงๆ ก็เลยขึ้นมานะทุกคน ไม่รู้เสียตังค์เพิ่มปะเนี่ย ทุกคนเหมือนเราตกมาตายตอนท้ายนะ ก็คือตอนที่ไปดูไอ้ชมวิวข้างบนอะ ropeway ใช่ปะ แล้วเราก็จะกลับมาที่ Hakodate station แล้ว
ราคาเต็ม
ทีเนี้ยเหมือนกับว่า เอออยู่ดีๆก็รอรถอยู่แหละ แล้วลุงลุงที่เหมือนเป็นยามอ่ะเขาก็บอกว่าไป เจ อาร์ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นรถคันนี้เลย แต่ก็เห็นอยู่นะว่าเป็นฮอกฮอกไกโด bus นะ คุ้นๆว่าเออมีพนักงานเคยบอกว่ามันใช้กับไอ้ pass bus one day ไม่ได้นะ แต่ว่าเอาเอาตั๋วให้กับลุงคนนั้นดูแล้ว เขาก็ยังยังยืนยันให้เราขึ้นไปนะ แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บตอนจ่ายเงินก็คือเกมเรียบร้อยนะ จ่ายตังไปคนละสองร้อยสิบเยนนะ ท่าทางว่า bus one day ที่เราซื้อเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> ก็ถ้าใครจะใช้ one day bus ก็อย่าลืมดูสัญลักษณ์ดีๆ มันจะเป็นรถแบบสีขาวนะฮอกไกโด bus ใช้ไม่ได้กับคันไซพาสที่เป็น bus one day หนึ่งพันสองร้อยเยนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว กินข้าวเย็นนะ วันนี้เล็งราเมงไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า เราเดินจากตรง Hakodate Station นะ จะไปกินราเมงชิโอะเหรอฮอกฮาโกดาเตะชิโอะ
ชิบ ก็คิดว่านะ
เห็นว่ามันเป็นต้นตำรับของของที่นี่เหรอ หรือว่าของไหน
ฮอกไกโดหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
มาแล้วจ้า
ไปลุย
ข้าควรกินมิโซะ
เนี่ยเหรอ
เออ
อืม
ดีไหมนะ
ไม่ได้
แต่ซอสเนี่ยอาจจะเป็นเออก็เอาลองก็ได้
เดี๋ยวข้าเดี๋ยว เดี๋ยวข้าลองอันนี้ ข้าลองอันนี้
เออเอามิโซะแล้วก็มันมีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรของมันอ่ะ อืม ลองไก่ทอดเขาไหม อยากลองไก่ทอดอ่ะ
อืมก็ เนี่ยน่าจะไก่ทอดกับเกี๊ยวซ่า
อ๋อ กินหมดใช่ไหม
หมดหมด
เออ อ่ะอ่ะอันนี้คือมิโซะ อันนี้คือ
ชิชิชิโอชิโอ
เออ hakodate salted อะไรก็ไม่รู้ในเมนูนั้นอะ
ชิโอ
โอเคร้านนี้ดูมันเหมือนแบบ feel แบบซุปกระดูกหมูไหมทุกคน
อืม
อืม
ไม่ใช่ตรงไปลำโพงอะไรตรงคัตสึตรงคัตสึเหรอ
ฮะ ทงคัตสึนะมันหมูทอดแล้วอ้วนอู้เลอะเทอะใหญ่แล้วค่ะทุกคนคาราเกะกับเกี๊ยวสักกินราเมงอิ่มแล้วค่ะทุกคนก็ จะบอกว่าโบอร่อยยากก็แบบนะ ก็มันก็อร่อยแบบปกตินะ ยังไม่ได้เจอร้านเด็ดที่รู้สึกว่าแบบว้าวอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้ก็รีวิวที่จริงใจนะอืมก็ก็จะพยายามแบบไม่อวยนะทุกคนทุกคนจะได้แบบได้ข้อมูลที่ เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นตามความเป็นจริง มากที่สุดแต่อะทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยเนาะจะบอกว่าเออโบอร่อยคนอื่นอาจจะไม่อร่อยหรือโบไม่อร่อยคนอื่นอาจจะบอกอร่อยก็ได้
สำหรับคลิปฮาโกดาเตะภาค สอง ของวันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ในคลิปถัดไปโบก็จะพาไปตลาดปลาตอนเช้าของฮาโกดาเตะกัน ขอบอกว่าปูตัวใหญ่เบิ้มแล้วก็ไข่หอยเม่นถูกมาก นอกจากนี้เราก็จะย้ายเมืองไปพักโรงแรมสกีสุดฮิตของคนไทยยูคิโรโรนั่นเองค่ะ หากใครไม่อยากพลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ